ผู้หญิงเรียกว่ารีจอยข้างล่างของผู้หญิงเรียกว่ารีจอยเพราะฉะนั้นนะคะของผู้ชายเนี่ยให้เรียกว่าซันโวค่ะนางฟ้าอยากให้ user แล้วก็พี่เทพของนางฟ้าเนี่ยก๊อกใหญ่ไหลแรงสวัสดีซีด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนุกกี้สวัสดีคุณแม่ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวทำไมแบบ ยุดแบบ เปลี่ยนเวลาอีกใช่แล้วไหมใช่ไหม หมูบินเปลี่ยนเวลาการพิมพ์อีกแล้วใช่ไหมเหมือนนางฟ้าว่าเขาจะพิมพ์กันไม่ทันการสวัสดีบ้าด้วยนะคะ ใช่ไหมใช่ไหม กี่วิตอนนี้กี่วิ ขนมคือของกิน40วิก็ประมาณก็40ก็โอเคไหม โอเคไหม ทำไมแล้ว user ทำไมถึงไม่พิมพ์คุยกันน่ะ user เอามือไปทำมันกันหมด ได้ จำไว้เลยคุยด้วยไม่คุยด้วย ขอบคุณด้วยนะคะลูกอมจากนนท์จาขอบนะคะแล้วก็หนึ่งตะมือจากนายลาวาค่ะ ชื่อค่ะ <laughs> วันนี้นะคะใครที่เข้ามาอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวฟ้าจะเต้นแล้วสวัสดีป่าหมูค่ะ สวัสดีเอเอ็มสวัสดีที่รักด้วยขอบคุณนะคะหนึ่งเซ็กซี่จากโมโมน้อยนะคะ อ๋อ ขอเพลงมันๆพี่จะหลับแล้ว น้องฟ้าเต้นจนจะเป็นไส้เลือดแล้วเอางี้แล้วกันเพลงโรตีจัดเพลงโรตีเอาแบบสกาเลเก้กันสักนิดนึงสกา โรตี เพลงอาจจะง่วงๆ <coughs> มาขยับจังหวะนะคะเปลี่ยนแนวหน่อยมาเป็นสกาเลเก้จากแดนแดนมั่งใครที่ชอบเพลงนี้โรตีใส่นมเยอะๆขอดอกไม้เอาดอกไม้หน่อยแล้ว จ้า จ้า Let's go <laughs> เหมือนดีเจจ้าเซ็กจัดจัง ไม่นะคะนางฟ้าเป็นดีเจใสๆห้องนางฟ้าเนี่ยเข้ามากรุณาพูดคำสุภาพไม่เกรียนไม่18บวกนะคะเพราะนางฟ้าเนี่ยห้องนางฟ้าเป็นห้องสีขาวใครๆก็รู้ขาวคุณ
อะไร
ห้องนางฟ้าขาวจั๊ว
กันดี
เพราะฉะนั้นนะคะกรุณาพูดจาสุภาพด้วยนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าในวันนี้จะกินอาหารอะไรก็นั่นนะสิเพื่อนมันเลยชวนกันไปกินโรตีบอกว่ามีหญิงเธอเป็นคนน่ารักขายโรตีที่โชคชัยสี่ปากซอยก็เลยพากันไปตอนกลางวันจะไกลก็ช่างมัน
จ้า อยู่โชคชัยสีปากซอย 642ยุทธมีเซ็กซี่กดเซ็กซี่ด้วยนะคะจบเพลงนี้จะได้เต้น
มันจะไปจะไกลไกลเพียงใดเราก็ช่างมันแค่ให้ได้เจอคุณเธอ
อะไรอ่ะตอนก่อนที่ดูขนมนางฟ้าไม่ค่อยใหญ่ มันเพิ่มขึ้นมาได้ตลอดเวลา
ที่ทำโร
มันอยู่ที่ชุดบางทีแบบพอชุดนี้มันจะแบบเข้ารูปหน่อยไงมันเป็นผ้ายืดไง ผ้านี่นิ่มนิ่ม
ตีกันแล้วกัน
ดีเจเวลายิ้มลืมตาด้วยเวลานางฟ้ายิ้มลืมตามาดูเป็นดีเจที่ไม่ค่อยสุภาพนะคะอีซ่ามันเป็นงี้ค่ะ
แล้วก็มาเจอแล้วก็เจอเธอ ตะลึงเพราะเธอตัวจริงตากลมทรงโตพอๆกับลูกโป่งคิ้ว
มันทูเป็นดีเจที่ไม่ว่าสุภาพมาดูกวนตีนด้วยอ่ะยูเซอร์
ดำแก้มนวล
รีจอยดำไหมฮะรีจอยหอของน้องฟ้าเหรอสีเขียวมรกตเคยพูดไปแล้ว
ดวงใจ
อยู่ที่ผ้าหรือสิ่งของที่ยัด <laughs> อยู่ที่เสื้อ
จมูกกระโดง
ขอบคุณนะคะขอบคุณ หนึ่งผลไม้เรือนจากเนรวาด้วยนะคะเนรวาจ๋าไม่อยากได้เฟรนช์ฟรายนางฟ้าเหรอคะชุดนี้นะ
หน้าตาเธอ ดีทำไมมาขายโรตีฉันงงฉันเอาโรตีเลยและกันจะขอไปใจไปละสายนมเยอะๆจะกินโรตีสักที
เชื่อสายนมเยอะๆสายนมเยอะๆ
สายนมเยอะๆใส่ไข่ใส่ลงไปด้วยคงดีสายนมเยอะๆต้องมากินโรตีฉันสักทีสายนม
<laughs> โรตีกินนี่หรือห่อไป ห่อกลับบ้านห่อใส่ไข่ด้วย
เยอะๆ
กด V ดีไหมเนี่ยนางฟ้าคิดว่าเหมาะสม
แล้วเรามา
นางฟ้าคิดว่าดีเลย
รักกันไหม
เต้นตอนไหนเหรอเดี๋ยวก็รอต้องรอเซ็กซี่มันครบนะคะเซ็กซี่ขาดอีก65เซ็กซี่นางฟ้าเต้นนะคะ
โคตรดี
จ้าจ้า
เวส
Let's go กดอะไรได้กดนางฟ้า พวกมนุษย์ ทำไมทุกคนเข้ามาทุกคนต้องแบบอย่างนี้ด้วยอ่ะ คือนางฟ้าแบบไม่เข้าใจคือนางฟ้าแค่ใส่อยู่จากญี่ปุ่น นางฟ้าก็ไม่แน่ใจแฮะอยู่จะคิดว่านางฟ้าเป็นยังไง นางฟ้าแค่แบบอยากใสๆอยากย้อนยุคแต่ว่านางฟ้าก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะหรือทุกคนดูหนังเหมือนที่นางฟ้าดู ทุกคนก็เลยชอบคิดแบบนี้ ไม่ร้องขอบคุณด้วยนะคะเซ็กซี่จากโซแซดด้วยนะคะ โอ้ย จ้ะ
น้องนางทำไมโรตีได้ช้าจังเลยหรือคงเป็นเพราะว่า
ขอบคุณด้วยหนึ่งนมจากเจมส์นะคะยังยืดพูดคุยกันได้หน้าห้องนะคะนางฟ้าไม่กัดนอนฟ้าได้แต่เลียค่ะ
เธอนั้น จะสาย
คุยได้หวัดดีมาน้อย
มาเกินไป5 3เชยพูดเสร็จคนดีก็เดินเอามาให้เลย
เรียนจบยังนะฟ้าเรียนจบแล้วไม่เรียนแล้วด้วย
โอ้สามเชยน่ารักจริงจังฉันดู
พอเลิก
ใจดวงเดียวดวงนี้ได้
ไม่เอาไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ยังไงเดินยืนมอง
ขอเพลงจีหอยหน่อยได้
ลองลอยไปใจละเมอเธอคนดีมีแฟนหรือยังจ๊ะฮะหรือว่าไม่ถ้ายังไม่
หรือยังจ๊ะเอ๊ะหรือว่าไม่ ขอบคุณด้วยนะคะลูกอมจากขวัญด้วย3ลูกอมนะคะ1 2ยกยืด
มีคงจะดีจะมาเป็นเอาแฟนพี่ก็ดีนะเธอเอโยก็ชอบกินหวานเธอนั้นก็ยิ่งตาหวานนี่นะสิไม่พ้นคงจะต้องมาหาที่ร้านอย่างนี้
เป็นแฟนที่ก็ดีได้ไหม ขนมของนางฟ้าเป็นแบบเติมลมหรือเปล่า ขนมไม่ใช่ห่วงยางนะคะ นักเรียนโรงเรียนไหนเนี่ยวัดหนองหอยคอนแวนต์วิทยาลัยซานตาครูซค่ะ
กับ
อยากให้พูดอีกรอบมันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว
หน้าเธอจะดีทำไมมาขายโรตี
เอาเพลงแดนซ์เถอะนะเดี๋ยวรอก่อนขอบคุณนะคะหนึ่งหัวใจด้วยจากเอสนะคะเอสจ๋า โลจี เหงื่อแตกเลยอะ ครั้งแรกด้วยอะ สิ่งทุกวัน เหนื่อยไม่ได้เลย จ้า สายนมเยอะๆเหมือนแก้วหน้าม้าเลยนะคะ ถ้าเกิดกุฏินางฟ้าอยู่นะคะพี่นางฟ้าอายุเท่าไหร่นางฟ้าอายุ18บวกค่ะสวัสดีนายหมูน้อยด้วยสวัสดีพ่อค้าไก่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะพ่อค้าไก่นี่ชื่อคุ้น ขอบคุณติดตามเป็นเพจDJ.นางฟ้าด้วยแล้วกันนะคะ
แล้วเรามารักกันทำไมคน
ใช่ใช่ทำไมพิมพ์ถูกอ่ะ อยากได้เพลงมันๆนะครับเดี๋ยวจัดให้นะคะรอจบเพลงนี้ก่อนเยอะๆเพลงโรตี เพื่อนพี่มีมาดูไหม เพื่อนนางฟ้าเหรอ นางฟ้าไม่ค่อยมีเพื่อนด้วยดิ เออไม่ค่อยมีเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ไม่รู้อ่ะเป็นคนเลือกคบเพื่อนเหรอ เปล่าคนอื่นไม่ค่อยคบ ไม่ <laughs> มีใครคบ เต้นแรงๆหน่อยได้สิไม่ใช่ไม่ใช่พอดีแบบว่านางฟ้าอาจจะ ยังไงส่วนใหญ่เด็ดเล่นแต่คอมไงก็เลยแบบเพื่อนอาจจะไม่เยอะไงเออแต่ว่านางฟ้าขอแค่มีพวกพี่เทพก็รู้สึกอบอุ่นแล้วนะคะแค่มีพวกพี่เทพพี่เทพขา ขอเซ็กซี่หน่อยดี นะ <laughs> ขอเลยดิ โอ้ยช่วงนี้มันขาดด้วย มันกำลังไปแล้วอ่ะค้างปะค้างปะเริ่มค้างไหมนางฟ้าใส่แหวนมือซ้ายนิ้วนางเหรอใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดนางฟ้าใส่แหวนนิ้วโป้งมันจะคับ มันคับเลยไม่นางฟ้าเคยลองแล้ว <laughs> เขาปิดกี่โมงเหรอหมายถึงว่าลงมากี่โมงใช่ปะ ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มวันนี้นางฟ้าลง3 ทุ่มแล้วกันนะคะเดี๋ยวอยู่กับDJ.นางฟ้าอีกสักประมาณ1 ชั่วโมงเต็ม1 ชั่วโมงเต็ม ทำไมไม่ใส่นิ้วก้อยใส่นิ้วก้อยนี่คือจะหลวมไปเคยลองแล้วเหมือนกัน <laughs> จะ ขอบคุณนะคะ3ตบมือจาก S ด้วยนะคะ S S S ขอบคุณด้วย1ลูกกองจากต้ม ชิวค่ะ ฉันรักเธอ คิ้วหรือปิง โกรธเลย โกรธเลยโกรธเลยที่แบบว่าไว้ผมหน้าม้าเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าหน้าผากเถิกนะ ถ้าเปิดเนี่ยจะสวยเลย แต่ว่าต้องปิดไว้เพราะว่าคิ้วเข้มมากคิ้วหนามาก
ตัวฉันเอง
กันออกเมื่อเช้ากันออก3 เซนแล้วอ่ะดูดิ
ก็คนไทยภาษาไทยก็เข้าใจ แล้ว
เอาไม่ปิดปิง
โรตีมาทั้งปีไม่มีใครมาสนใจ ฉันก็ ตัวฉันดำใช่ไหมเธอถึงมองเป็นงั้นไป
เชื่อ เป็นงั้นไป
แล้วทำไม ดำ
ทำไมพี่ไม่ใส่นิ้วกลางใส่นิ้วกลางก็จะคับไป
หัวแต่หัวใจ
ทำไมต้องถามมาทามิฮะทำไมอ่ะ
มันไม่ดำหรอก
สวัสดีนะคะสวัสดีฮานอยนะคะฮานอยสวัสดีค่ะ
แม้
ทำไมไม่ขอพี่นางฟ้าเลยช่วงนี้ก็จะ ขึ้นก็จะเริ่มขึ้นบ่อยๆแล้วเพราะว่าพอดีแบบย้ายของมาเดี๋ยวจะย้ายที่อยู่ไง
หน้าตาเธอก็ดีทำไม
ห้องอาจจะเปลี่ยนไปนะคะหลังจากนี้เพราะว่าเดี๋ยวนางฟ้าจะย้ายที่อยู่แล้ว
จะมาฉันเอา
โดนไล่ออก
โรตีเลยแล้วกันนะ
ขอบคุณด้วยนะคะ1จูจุ๊บนะคะจากอากล้องนะคะแล้วก็1ลูกอมจากวนาด้วยนึ่งยังยืด จริงๆ
เยอะๆกินโรตี
จะย้ายคอนโดเดือนละเท่าไหร่หรอคือถ้าเกิดซื้อผ่อนเนี่ยมันก็แล้วแต่ที่แบบตกลงทำสัญญาไว้ไง เดี๋ยวมาใหม่ สองทุ่มครึ่ง ค่อยมาใหม่ สองทุ่มครึ่ง ค่อยมาใหม่ได้เพราะว่าวันนี้นางฟ้าลง สามทุ่ม
เราไปด้วยคงดี
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเพลงนี้เหรอคะเพลงนี้ชื่อเพลงโรตีค่ะของช็อกโกแลตคิด
ตีทั้งปี
ขอทาแป้งได้ไหมเนี่ย
แล้วเรามารักกันไหมคนดีนมเยอะๆก็อยากจะชวนเธอมา
สายน้ำ
ก็อยากให้เธอนั้นนะ
สายน้ำเยอะๆจ้ะ
เรามา นมเยอะๆแล้วเรามารักกันนะ
รอดูนางฟ้าเต้นโดยเฉพาะ คือไม่ช่วยกันเลยรอดูอย่างเดียว ดีเจ แนทเย็ด ต้องการอะไรกับพี่ ต้องการอะไรจากพี่ คือเป็นผู้หญิงไงแล้วแบบเอางี้ละกันเดี๋ยวพี่น้ำฟ้าถ่ายรูปให้นะแล้วก็ เฮ้ยคอมค้างอ่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่น้ำฟ้าถ่ายรูปให้แล้วเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์เราต้องคุยกันและพี่ว่าเราต้องทำความรู้จักกันมากขึ้นแล้วแนท ไม่อยากอ่านชื่อเต็มเลยอ่ะ อ่านชื่อเต็มแล้วมันจะเป็นเย็ดเย็ดอย่างเดียวเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณด้วย user ค่ะ ดีเจส่งให้ดีเจด้วยกันเองอายไหมคะละอายใจไหมคะ ขอบคุณด้วยนะ3แมวเหนียวจากน้องแนทด้วย มา แป๊บแป๊บแฉะแฉะ ขอบคุณด้วยนะคะ เอาตกเลย ขอบคุณตบมือด้วยนะคะ จากข้าน้อยข้าน้อยจ๋า ค่ะนะ เซ็กซี่ขอเซ็กซี่หน่อยแล้ว เรา add กันยังเรา add กันยังน้องแนท ในการีน่า add กันยัง เดี๋ยวพี่ฟ้าน่าจะ add ก่อนแป๊บนึงนะคะ ขอเป็นเพลงก่อน มา ต่อจากบทเพลงโรตีนะคะ กลับเข้ามาสู่โหมดเพลง dance เพลงประจำตัวนางฟ้าเลยใครไม่รู้จักเพลงต้องรู้จักเพลงนี้ ใครรู้จักนางฟ้าต้องรู้จักเพลงนี้นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ผิด อันนี้เปิดผิด อันนี้เปิดผิด
Beijando, você tá aquecendo.
ปิ้วปิ้ว dance
Meu piu-piu tá te
ไปเดี๋ยวขอ add น้องนี่ด้วยนะ ขอ add น้องเน็ตหน่อย สวัสดีเมลอนนะคะ จ้า ไหน add กันยังวะ ยังไม่ได้ add นี่นา
Piu, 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 já subiu.
โอเค
Piu, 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 subindo.
จ้า
Piu, piu,
ปิ้ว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 
piu,
ปิ้วปิ้วมันชื่อเพลงปิ้วปิ้ว dance จริงๆ ต้องพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านั้นด้วยถึงเจอ เพลงอะไรวะปิ้วปิ้ว dance ค่ะพิมพ์ว่าปิ้วปิ้ว dance เจอ สวัสดีโดเรมอนด้วย โดโดเรมอน สวัสดีโดเรมอนด้วยนะคะสวัสดี 404 ด้วย อันนี้ใครเนี่ย ชื่อคุณมากพี่ตอบปะเนี่ย ก่อนลงขอเพลงนึงนะ ได้ค่ะ จัดให้หลาย ๆ เพลงเลย เอาให้น้ำทะเลเอ้ย เอาให้แบบน้ำตาไหลเลย เพลงซึ้ง เพลงซึ้งซึ้งพี่นางฟ้าจะใส่ชุดตำรวจมาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าใส่ให้ก็ได้ จ้า ในนั้นเยอะๆนะคะกับเพลงปิ้วปิ้ว อะไร444นางฟ้านางฟ้าขอเพลงโจ๊กหน่อย ให้นางฟ้าร้องเพลงโจ๊กเหรอฮะ ต้องส่งมงกุฎกันเข้ามา มีมงกุฎปุ๊บร้องเพลงเลยเป็นโปรโมชั่นร้องเพลง ขอบคุณด้วยนะคะ 20 เซ็กซี่จาก 404 Error ด้วย 404 จ๋า เราเคยได้กันมาก่อนไหม ถ้าเราเคยได้กันมาก่อน กลับมาได้กันใหม่ สวัสดีเต้ใจเย็นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวฟ้าทำเซ็กซี่ก่อนสักหนึ่งรอบ <coughs> 404 error ค่ะ นางฟ้าเจ็บมาก ดอกไม้ user ขอดอกไม้ได้ไหมดอกไม้ อ้าวลูกโป่งนี่หว่า